สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พยายามกลับครับผม ไม้นี่ครับไม้ข้องที่ห้องใส่ปลาไหลนี่ครับ มื้อนี้ ใส่เหยื่อ เหยื่อมันครับ น้ำยาครับ รู้ว่าอันใดสิหมาน ไปลุ้นน้ำกันครับผม ครั้งแรกครับ โอ้ ท้องขาวครับผม ท้องขาว เก็บกันครับ ครับน้ำมันแห้งหมดแล้วครับผม โอ้เขาครับผมมันเป็นมีห้อยหนูอยู่ครับ มีร่องรอยหนูอยู่ มันครับผม มันสำปะหลัง นะครับ ครับน้ำมันแห้งหมดแล้วครับผม ไม้ที่เขามาใส่ปลาไหลนะครับ ดูว่าจะมีหนูบ่ครับผม แห้งครับผมแรงครับ ครับหลังหนึ่งหัน บ่เข่าครับผม โอ้มันออกมาอยู่ครับ บ่เข้าครับผมขอเก็บก่อนครับ อ๋อ ยังพี่น้อง ไงท้องปังงางครับ พลาดแล้วพี่น้องเอ้ยผมมีหนูครับ ลั่นซื่อ ขอเก็บกันครับ ได้แล้วพี่น้อง กลับคือหายพี่น้อง เห็นแต่เสือกจ้ะ โอ้ย หนูท้องขาว ยังไม่ยังกินครับ งวดก่อนผมมาเพราะท่านแห้งบันไดครับงวดนี้แห้งแล้วครับ จะหนูท้องขาวพี่น้องหนูท้องขาวกินเหยื่อมันคือ หนูไงบ่เข้ามีแต่หนูท้องขาวเข้าก่อนครับ ห้างมันครับผม มีโตมีเตี่ยมบ่เนาะพี่น้องหนูใหญ่ หนูท้องขาวสองโตครับ นี่ก็บ่เข้าครับผมเบิ่งขวยมันครับผม แล้วนี่ก็บ่เข้าครับ นี่ก็บ่เข้าครับห้อยกินมันอยู่ครับ เดี๋ยวเขาเก็บกันครับผม มิมหน่อยพี่น้อง บ่มีหรอกครับ ไปครับผม โอ้มีหนูพี่น้อง นี่ครับหูมัน จังไดเนาะบัดเนาะ โอ้ มีขวยอยู่ข้างบ่มีหนูครับผม แต้มสามหำโตนครับผมหนูใหญ่ไอ้หนูทองขาวครับ มีแต่หนูทองขาวอยู่เลยพี่น้อง โอ้ยสี่แต้มละ ขอเก็บกันครับ สองหลังผมใส่อยู่นี่ครับผม วันนั้นได้หนูพุกอยู่ครับ นั่นบอกพี่น้อง พี่ตหนูทองขาวสี่ตัวแล้วครับ สามตัวสามตัวครับ นี่ยังสินะ คือปินละงางมากสี่ครับผม บ่เข่าครับผม โอ้ มากินมันผมเล่นอยู่ครับ หนูทองขาวบ่นี่ครับกล้วยเพิ่น กล้วยบักใหญ่เลยครับ ไปเบื้องหลังนึงอยู่นี่ครับจังเก็บ โอ้ นี่หยังพี่น้อง หนูทองขาวครับผม หนูทองขาวมันกินมันสำปะหลังครับ บ่มีหนูใหญ่เลยครับมื้อนี้ เก็บกันครับ เป็นหนูทองขาวพี่น้อง หนูทองขาวเขากินมันสำปะหลังครับ แย่อยู่ นี่ห้อยกัดใหม่ๆบ่เข้าครับผม เหลืออยู่สามหลังครับผม ท่านได้หนูใหญ่จักโตอยู่ แต่หนูทองขาวเขากินครับ นี่ก็บ่เข้าครับผม หลังหนึ่งใส่พี่น้อง โอ้จะมันห้องดังเนาะ นี่ครับผม กล้วยครับผม กล้วยบุกใหญ่หนึ่ง บ่เข้าครับผมบ่มีหนูบ่หรือจังได หรือหนูมีลูกบ่ครับมันบ่ออกบ่ ไปครับ เนี่ยหลังสุดท้ายอยู่นี่ครับ <laughs> พ่อหน้าหนูผูกบ่พี่น้องเอ้ย บ้าพี่น้องเบิ่งมันมากินมันผมเล่นเฉยอยู่ครับ บ่ลั่นหนูหนูทองขาวครับ ไปครับ บ่มานครับผมมื้อนี้ บ่มานพี่น้องมื้อนี้ จักว่านี่หยังครับผม หนูทองขาว แต่แต่หนูทองขาวครับผม หาแต้มครับ หนูทองขาว บ่มีหนูใหญ่จักโตครับผมมื้อนี้ มานอยู่บ่พี่น้องแนวนี้ มานแต่หนูทองขาวครับ ไปครับกลับบ้าน หาโต ใส่หนูใหญ่บ่ได้หนูใหญ่ ใส่ สงสัยมันเข้าไอ้ มันสำปะหลังพี่น้อง เอาเนี่ยมันสำปะหลัง บ่แม่นบ่เป็นทาครับผมมันสำปะหลัง บ่สู้ไอ้อันยาเฮาครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ตามเป็นกำลังใจครับ หาอยู่หากินคือเอาครับคนบ้านนอกครับผม เพิ่งหลวง <coughs> เพิ่งหลวงพี่น้อง มันหั่งบ่ใหญ่ปานใดครับผม ก็คิดว่าน่าสิเต็มแล้วล่ะ ไปครับผม